เปิดเบื้องหลังฮุนเซนแฉทักษิณ
สงครามคนชั่วกัดกัน
แต่ไทยได้โชคหลายเด้งเด้งเด้งสวัสดีมิตรรักแฟนคลับคิงโพแดงทุกท่านวันนี้ไม่มีอะไรน่าดีใจไปกว่า เรื่องคนชั่วแฉกันเองกัดกันเอง จนดูแล้วน่าจะชี้หายกันไปทั้งคู่ เรื่องของเรื่องที่ไอ้ฮุนเซนมาเล่นงานไอ้แมวนั้นก็มีที่มาจากรัฐบาลขี้เปียกของไอ้แมว ซึ่งมีลูกสาวไร้ความสามารถมาบริหารงาน ไม่สามารถควบคุมกองทัพไทยได้ กองทัพจึงไม่ยอมทำตามคำสั่งของนักการเมืองชั่วๆไม่ยอมเดินเกมไปเข้าทางของไอ้ฮุนเซนและได้ใช้มาตรการตอบโต้รวมทั้งวางกำลังไว้พร้อมตอบโต้ทันทีหากไอ้เหม็นมันสาดกระสุนมาก่อนจ้าพี่น้องแถมไอ้ฮุนเซนกับไอ้ฮุนมาเน็ตสูญเสียรายได้จากบ่อนการพนันและคอลเซ็นเตอร์จากมาตรการปิดด่านแล้วยังโดนตำรวจไซเบอร์ของไทยเราเล่นงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์กับแก๊งสแกมเมอร์ของมันอีกด้วยและความเสียหายของตระกูลฮุนอาจลุกลาม
ไปมากกว่าด้วย
หากไอ้แมวมันผลักดันคาสิโนในบ้านเราจริงๆนั่นยิ่งจะทำให้บ่อนของไอ้ฮุนเซนแทบปิดกิจการไปด้วยเลยเพราะผีพนันไทยก็ไม่ไปแล้วบ่อนกัมพูชาเล่นอยู่ในไทยสะดวกสบายกว่าเยอะไอ้ฮุนเซนมันจึงต้องเล่นงานไอ้แมวซะเลยแม่ปะโถแล้วเรารู้ไหมว่าเมื่อคืนนี้หลังจากที่ไอ้ฮุนเซนมันประกาศว่าจะแฉเรื่องไอ้แมวทรยศชาติบ้านเมืองดูหมิ่นพระมหากษัตริย์ไอ้เชี่ยแมวก็รีบโทรไปหาฮุนเซนเลยแต่โทรเท่าไรก็ไม่ยอมรับสายเพราะไอ้ฮุนเซนต้องการปั่นประสาทให้ไอ้แมวร้อนใจร้อนรนทั้งคืนไอ้ฮุนเซนก็นั่งแดกไวน์ไปหลายชั่วโมง
เริ่มกึ่มๆมันจึงรับสาย
ไอ้เชี่ยแมวที่กำลังโกรธอยู่ก็พูดไปว่าเฮ้ยไอ้เซนมึงแกล้งกูให้กูโทรหานานๆมึงจะเอาอะไรมึงบอกมาเลยบ่ต้องปะล่ำปะเหลือมึงเล่นแบบนี้ชิบหายกันหมดแน่ตอนนี้กูไม่เหลืออะไรแล้วมึงล้มรัฐบาลกูก็เท่ากับการดับฝันยึดดินแดนไทยนะเว้ยเฮ้ยส่วนไอ้ฮุนเซนที่กำลังเมาวายได้ที่ก็ตอบกลับมาว่า
กูอัดเสียงของมึงไว้หมดแล้วกูจะแฉมึงเพิ่มด้วยว่ามึงโทรมาต่อรองตอนนี้ไม่มีทางเลือกแล้วไม่ยอมให้อำนาจกูในกัมพูชาที่หายกับมึงไปด้วยหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะโพสต์คลิปเสียงมึงด้วย
ให้ม็อบไล่ลูกสาวมึงไปขยี้วันเสาร์เอาให้รัฐบาลมึงล้มไปเลยไอ้แมวแม่มก็ไม่เข็ดจริงๆลูกสาวโดนอัดคลิปแฉยังไม่พอพ่อแม่มก็มาโดนซะอีกสถานการณ์มันเลยเถิดไปเกินกว่าจะเคลียร์หรือเสนอดิวแลกอะไรไปแล้วแต่พวกเราอย่าไปเชื่อมันหมดทุกเรื่องนะเพราะไอ้เชี่ยนี่มันสรพิษเท่าเจ้าเล่ห์ฉวยโอกาสจังหวะไอ้แมวล้มแฉอะไรเกินจริงไปยังไงคนไทยก็ต้องเชื่อมันเพราะมันอาจจะแฝงเสียมให้คนไทยเราแตกแยกกันไปด้วยจ้าพี่น้องพวกเรามานั่งดูสงครามคนชั่วกัดกันทำลายพวกมันทั้งสองฝั่งกันดีกว่าเพราะการที่ไอ้ฮุนเซนมันออกมาแฉเล่นงานไอ้ทักษิณนั้นประเทศไทยของเราจะได้รับประโยชน์หลายเด้งเลยพี่น้องเช่นได้กำจัดรัฐบาลคนทรยศได้แน่ๆรวมทั้งยังได้ทำหมันโครงการชั่วๆของไอ้ทักษิณทั้งคาสิโนพนันออนไลน์ MOU 44 และนโยบายขายชาติต่างๆ แถมยังทำให้คนไทยตาสว่างไม่เลือกพรรคชั่วๆอย่างเพื่อไทยกลับเข้าไปเป็นรัฐบาลอีกต่อไป และที่สำคัญยังช่วยปิดโอกาสปิดประตูทางเข้าไอ้ฮุนเซนจะมายึดดินแดนบ้านเราไปด้วย แล้วยังจะช่วยให้รัฐบาลใหม่วางแผนนโยบาย และกรอบความร่วมมือกับไอ้ตระกูลฮุนในอนาคตอย่างรัดกุมรอบคอบมากกว่าเดิม ไม่ต้องไปช่วยแม่มอะไรมันมากมายอีกแล้ว อะไรที่เคยช่วยแบบให้เปล่าก็ต้องเลิกให้หมด และการสร้างถนนสร้างสะพาน ถ้ามันไม่ออกตังก็ไม่ต้องสร้าง น้ำมันไฟฟ้าอินเทอร์เน็ต ถ้ามันไม่ซื้อก็ไม่ต้องขายให้แม่งมัน รวมทั้งมีมาตรการกวาดล้างปราบปรามร่วมกับนานาประเทศ เพื่อปิดฉากเล่นงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แก๊งสแกมเมอร์บ่อนแหล่งฟอกเงิน ซึ่งล้วนแต่เป็นขุมทรัพย์ของไอ้ฮุนเซนทั้งนั้น เพราะเพื่อนบ้านที่มีโจรปกครองคบแม่มให้น้อยที่สุดเนี่ยแหละ เมื่อไรที่ชาวกัมพูชาเลือกตั้งรัฐบาลใหม่มาคอยมาดูกันอีกทีว่าเราจะคบค้าสมาคมกันฉันมิตรไหม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คิงโพแดงกันด้วยนะจ๊ะ